วันนี้เราจะมารับประทานอาหารฝรั่งกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือซุป Dog Pillow Dog ก็คือสุนัขหรือว่าหมา Pillow ก็คือหมอน หมอนเอาไว้หนุน รวมกันก็คือแกงหมาหนุนนี่เอง ปอกเปียกมะหนุนจนหมดอ้อนจ้อนแล้วก็เอามาสับเป็นติ่นเป็นติ่น เราจะใช้มะหนุนแก่นหน่อมๆ นะครับ ที่ยังไม่มีแก่นใน ถ้ามันเริ่มมีแก่นในแล้วเอามาแกงมันจะพุ้ยหยวกๆ ไม่ลำ ว้าว ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้เข้าดูกและได้สาบจิ๊นสักที น้ำเดือดบดๆ แล้วก็ใส่มะหนุนลงไปต้มก่อนเลย เครื่องแกงก็จะมีพริกแห้ง จะไคร้ กระเทียม หอมแดง กะปิ มะแข่น เกีย ตำทุกอย่างสูนกันจนเหลียก เราจะใส่กุ้มไม้กินได้ด้วย นั่นก็คือจะค่าน เมื่อเราต้มมะหนุนจนเปื่อยแล้ว เราก็ควัดเครื่องแกงใส่ลงไปในหม้อตามด้วยน้ำล้างครก หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะค่านคืออะไร ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกยังไงนะ แต่เวลากินไปแล้วมันเด้าลิ้นแดบๆ เพิ่มความสาบด้วยการเติมน้ำปลาร้า ปรุงรสด้วยผงโมโนโซเดียมกลูตาเมต ใส่จะค่านกับมะเขือส้มลงไป ตามด้วยผักละกับผักแค ว้าย ได้ยินคำว่าผักละแล้วรู้สึกเดียมคอยังไงไม่รู้ เอาปากมาเต็กๆ ให้ผักมันจมลงไปก้นหม้อสักนิด แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแกง Dog Pillow ของเรา สูของ